Vlog นี้สนับสนุนโดย ทริปนี้ผมขอเดินทางแบบสบายๆกับรถ BMW R1250 RT ซึ่งเป็นรถ Grand Tourer บ้างครับ นอกจากนั้นผมไม่ได้เดินทางคนเดียวครับ มีเพื่อนๆสนิทมากันมากมายพร้อมกับรถหลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Triumph KTM BMW Harley Davidson Moto Guzzi Honda หลากหลายยี่ห้อหลากหลายประเภทเราไปด้วยกันได้ครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหยุดแป๊บหนึ่งครับ ผมขอรบกวนนิดนึงครับ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจใน Facebook แล้วก็ช่องใน YouTube ตามนี้เลยครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้ในคำบรรยายวิดีโอแล้วครับ กดกันแล้วใช่ไหมครับ ใครที่กดแล้วนะครับ ผมขอให้เจริญเจริญได้เที่ยวที่ที่อยากไปได้มอเตอร์ไซค์คันที่อยากได้ ส่วนคนที่ไม่กดนะครับ ผมก็ขอให้ได้เช่นกันครับ ได้ทั้งรถทั้งเที่ยวและก็ได้เปลี่ยนใจมากดไลค์กดแชร์ ชอบเพจของผมชอบ channel ของผมด้วยครับ วันนี้เราจะเดินทางกันระยะทาง 520 กิโลครับ ซึ่งคิดว่าคงใช้เวลาไม่นานมากนัก เพราะว่าอากาศดีฝนไม่ตก ตลอดการเดินทางวันนี้ผมบอกเลยครับว่าผมสบายมากๆ จนคิดว่าตัวเองไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา เพราะว่า BMW R1250 RT คันนี้มันสะดวกสบายจริงๆครับ ชิลใหญ่เป็นชิลไฟฟ้าปรับระดับได้ ไม่สู้ลมเลยนะครับ แล้วรถก็นิ่งมาก อัตราเร่งการเบรกอะไรดีไปหมดนะครับ ขี่สบายจนแบบแอบนึกว่าขับรถยนต์มาด้วยซ้ำแล้วเห็นคันใหญ่ๆแบบนี้ครับ คล่องตัวมากๆ เนี่ยผมลองวนแคบๆหลายๆรอบนะครับ ไม่น่าเชื่อคล่องตัวจริงๆครับ เที่ยงนิดๆมาถึงเพชรบูรณ์แล้วครับ แวะทานข้าวกันแป๊บหนึ่งเติมพลังก่อนที่จะออกเดินทางต่อ ซึ่งหนทางข้างหน้าเนี่ย มันไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่เราคิดแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยว
หลังจากเข้าเที่ยงนะครับออกเดินทางมาเนี่ยฝนตกตลอดไม่มีหยุดเลยครับผิดจากที่คาดการไว้ มีทั้งตกหนักตกเบาแต่ส่วนใหญ่จะตกหนักทำให้เราวิ่งเร็วไม่ได้เลยครับ เราใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานกว่าปกติครับเพราะว่าฝนตกทำให้แทบจะไม่ได้จอดถ่ายรูประหว่างทางเลยทั้งที่วิวตลอดทางเนี่ยสวยมากๆ อย่างช่วงนี้ครับเป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำเหืองซึ่งกั้นไทยกับลาวเอาไว้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นแม่น้ำฝั่งขวาจะเป็นนาเป็นภูเขาหน้าฝนแบบนี้เขียวชอุ่มสวยงามมากๆครับ การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ในหน้าฝนแบบนี้ครับ เราต้องเผื่อเวลาเยอะมากๆเพราะว่าเราใช้ความเร็วไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาก็คือวิวทิวทัศน์สองข้างทางครับ ตามไหล่เขาเนี่ยจะมีเมฆหมอกไหลให้เราเห็นตลอดมองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมด ก็แลกกับความชุ่มชื้นและเวลาที่ต้องเสียไป 5 โมงเย็นแล้วครับยังไปกันไม่ถึงไหนยังไม่ถึงที่พักทั้งที่ปกติเนี่ยเส้นทางเนี่ยครับเราน่าจะถึงที่พักตอนบ่ายๆแต่นี่ก็จะมืดแล้วฝนก็ตกตลอดครับ ทรมานบันเทิงจริงๆครับตอนนี้ นี่ขนาดผมขี่ BMW R1250 RT นะครับยังเปียกชุ่มขนาดนี้แล้วน้องๆที่ขี่คลาสสิกไบค์เนี่ยไม่มีชิลเลยนะครับงานนี้คงมีเชื้อราในร่มผ้ากันบ้างแล้วครับ 6:20 แล้วครับในที่สุดก็มาถึงเชียงคานจนได้ครับ ปกติมันมาถึงเร็วกว่านี้นะครับแต่พอฝนตกเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเส้นทางมันยาวยืดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ในสุดก็ถึงแล้วครับ ได้เวลาพักผ่อนกันสักที ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการออกทริปกับเพื่อนๆนะครับก็คือช่วงเวลานี้แหละครับ นั่งกินข้าวเมาส์มอยกันครับระหว่างทางเราผ่านอะไรกันมาบ้าง ใครเจออะไรมาบ้าง มันเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าไม่น้อยไปกว่าการเดินทางเลยครับ เมื่อคืนเรามาถึงที่พักก็มืดซะแล้วครับมองอะไรไม่เห็นเลยจนเช้าเนี้ยครับถึงได้เห็นว่าที่พักของเราเนี่ยสวยมากๆเลยครับ เช้าๆแบบนี้เพื่อนๆหลายคนที่เหนื่อยนะครับยังคงนอนพักกันอยู่แต่ผมเนี่ยขอออกไปชมเชียงคานตอนเช้าหน่อยครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับสองสถานที่ที่ควรจะไปตอนเช้าๆก็มีตลาดนะครับแล้วก็วัดครับ อย่างวันนี้นะครับเป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์ คนเนี่ยเขาก็จะไปวัดกันครับ มื้อเช้าที่เชียงคานก็ต้องนี่แหละครับข้าวเปียกไข่กระทะ กินไปชมวิวแม่น้ำโขงมองข้ามไปฝั่งลาวไปเนี่ยครับช่วงเวลาชิลๆของผมที่เชียงคาน ผมไม่ได้มาเชียงคานหลายปีแล้วครับ ถึงแม้ว่ามาครั้งนี้นะครับจะรับรู้ได้ว่าเมืองมีความเจริญมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีความขลังความน่าสนใจนะครับ ยังน่ามาเที่ยวไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนเลยครับ พอได้เวลาจะออกเดินทางกันต่อก็เอาอีกแล้วครับฝนเทลงมาหนักสุดๆเลยครับ วันนี้เราออกเดินทางกันสายมากๆครับ เพราะระยะทางในการเดินทางแค่ 220 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ถ้าฝนตกหนักแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ จากประสบการณ์เมื่อวานไม่ถึงเร็วแน่ๆครับ แล้วก็เป็นจริงดังคาดครับ ฝนตกตลอดเส้นทางเลยครับ หนักบ้างเบาบ้าง แทบจะไม่ได้หยุดเลยครับ ทำให้เราเดินทางกันช้าสุดๆ วิวสวยๆตลอดสองข้างทางเนี่ย อยากจะจอดถ่ายรูปมากเลยครับ แต่ก็จอดได้ครั้งเดียว ได้รูปมาแค่เนี้ย เอาอีกแล้วครับ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เย็นแล้วก็ยังไม่ถึงที่พัก และถ้าจะหนักกว่าเดิมด้วยครับ เพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ภูเรือมาจนถึงน้ำหนาว ฝนตกหนักมากๆ คราวนี้ก็บันเทิงเลยครับ เพราะว่าทั้งเปียกชุ่มทั้งหนาว เพราะว่าพอเข้ามาในเขตน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอากาศมันเย็นครับ บวกกับความชุ่มชื้นชุ่มโชกตัวไปหมดเนี่ยครับ ขี่ไปสั่นไปเลยครับ เราไปถึงที่พักที่น้ำหนาวก็มืดแล้วครับ แล้วก็ผมเนี่ย มีธุระต้องออกเดินทางในวันต่อไปตั้งแต่เช้ามืดตี 5ก็เลยไม่มีภาพมาให้ชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบทริปนี้ซึ่งเป็นทริปที่ผมเนี่ยให้ว่าเป็นสุดยอดทริปในเรื่องของความชื้นแฉะชุ่มชื้นเลยครับ ก็ต้องขอบคุณ BMW R1250 RT ครับที่ช่วยดูแลตลอดทางทำให้แอบสบายกว่าเพื่อนๆเขา พบกันทริปหน้านะครับ แล้วผมสัญญาว่าทริปหน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวให้เยอะกว่านี้ เพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วด้วย น่าจะเดินทางสบายมากขึ้นครับ แล้วพบกันนะครับทริปหน้ากับ 701 MOTO VLOG เดินทางไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกันครับ